เป็นนายหน้าหรือตัวแทนขายประกัน แต่ไม่แน่ใจว่าใบอนุญาตของเราหมดแล้วหรือยัง หรือจะต้องไปต่อใบอนุญาตครั้งที่เท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ นายหน้าหรือตัวแทนทุกท่านจะต้องไปต่อใบอนุญาต แต่หลายท่านประสบปัญหาว่าจำไม่ได้ว่าใบอนุญาตหมดเมื่อไหร่ และจะต้องไปต่ออีกครั้งเมื่อไหร่นะคะ และยิ่งนายหน้าบางท่านมีใบอนุญาตสองใบค่ะ ทั้งใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัย และใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิต ทำให้เกิดปัญหาหลงลืมในการต่อใบอนุญาต วันนี้คปภ.ช่วยท่านได้ค่ะ ด้วยแอปพลิเคชัน Mobile คนกลาง For sure ที่จะช่วยให้ท่านตรวจสอบใบอนุญาตและต่อใบอนุญาตได้อย่างง่ายๆ ไม่หลงลืม ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ คนกลาง For sure เป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนกลางประกันภัยโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งประโยชน์ของแอปพลิเคชันนี้นะคะทำให้เราสามารถเรียกดูข้อมูลการลงทะเบียนหรือเรื่องร้องเรียนต่างๆได้ และเราก็สามารถตรวจสอบชั่วโมงการอบรมผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ ว่าเราอบรมไปแล้วกี่ชั่วโมง เราจะต้องอบรมอีกกี่ชั่วโมงนะคะ สามารถตรวจสอบได้ หรือการแจ้งเตือนให้ต่ออนุญาตล่วงหน้านะคะ เราก็สามารถรับการแจ้งเตือนจากในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงการตรวจสอบสถานะใบอนุญาตของนายหน้าหรือตัวแทนค่ะ ขั้นตอนการใช้งานง่ายๆเพียง สี่ ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองระบบปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็น Google Play หรือ Apple Play Store นะคะ พอเราเข้าไปนะคะ เราพิมพ์คำค้นหาว่าคนกลาง For sure เราก็จะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันตัวนี้โผล่ขึ้นมานะคะ เราก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะคะ กดดาวน์โหลดลงเครื่องให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดข้อกำหนดต่างๆ ให้เราอ่านแล้วก็กดยินยอมนะคะ จากนั้นกรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชนและเลขที่ใบอนุญาตนะคะ ตามช่องที่ปรากฏขึ้นมาในแอปพลิเคชันนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ผ่านระบบ โอ ที พี นะคะ จะมี โอ ที พี ส่งมาให้เรายืนยันนะคะ จากนั้นเราก็ตั้ง password นะคะ จะเป็นเลขสี่หลักนะคะ ที่เราจำได้ การใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ ก็เข้าสู่ระบบด้วย password ที่เราตั้งไว้ครั้งแรกนะคะ กรอกข้อมูลตามที่เราลงลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูกระเป๋าใบอนุญาตนะคะ ซึ่งในกระเป๋าใบอนุญาตก็จะแสดงหน้าชั่วโมงการอบรมนะคะ รวมถึง จะมีสัญลักษณ์กระดิ่งสำหรับแจ้งเตือนต่ออายุ รวมถึงตัวที่ใช้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบใบอนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในแต่ละหน้าต่างนะคะ หน้าต่างนี้ค่ะ หน้าต่างกระเป๋าใบอนุญาตนะคะ ในกระเป๋าใบอนุญาตนี้ก็จะแสดงใบอนุญาตนะคะ จะโชว์ข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ได้แก่ประเภทใบอนุญาต ชื่อนามสกุล เลขที่ใบอนุญาต เลขบัตรประชาชน วันที่ออกใบอนุญาต และวันหมดอายุ หรือสังกัดที่นายหน้าหรือ ตัวแทนสังกัดอยู่นะคะ ด้านล่างนะคะ แถบเมนูด้านล่างนะคะ ก็จะแสดงชั่วโมงจำนวนการอบรมนะคะ ในแต่ละหมวดวิชาหรือ Pillar นะคะ รวมทั้งแสดงจำนวนชั่วโมงสะสมตามที่คปภ.กำหนดสำหรับเตรียมความพร้อมในการอบรมต่ออายุใบอนุญาตในครั้งถัดไปนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะโชว์ ชั่วโมงการอบรมว่าเราอบรมไปแล้วกี่ชั่วโมงนะคะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รวมถึงจำนวนชั่วโมงรวมนะคะ ที่เราจะต้องอบรมใบอนุญาต อันนี้ก็จะโชว์ไว้นะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กระดิ่งนี้จะเป็นสัญลักษณ์สำหรับการแจ้งเตือนต่อ อายุใบอนุญาตครั้งถัดไปนะคะ ช่องเล็กๆนี้เป็น คิว อาร์ Code ที่เอาไว้สแกนเวลาเราไปเสนอขายนะคะ ถ้าลูกค้าอยากตรวจสอบอนุญาตของเรานะคะ ก็ ให้ลูกค้ากดสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่มีใบอนุญาตสองใบนะคะ เมื่อกี้เป็นตัวอย่างของใบอนุญาตประกันวินาศภัยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของใบ อนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะคะ ซึ่งก็จะมี หน้าต่างขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ด้านบนก็จะแสดงสถานะใบอนุญาตชื่อนามสกุล เลขใบอนุญาต เลขบัตรประชาชนวันที่ออก แล้วก็วันที่หมดเหมือนกันนะคะ ส่วนในส่วนที่สองด้านล่างนะคะ ก็จะแสดงจำนวนชั่วโมงอบรม และผลการอบรมล่าสุดจะระบุว่าผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะจะขึ้นสถานะโชว์ ส่วนกระดิ่งด้านบนก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น สัญลักษณ์แจ้งเตือนต่ออายุครั้งต่อไปนะคะ ส่วน คิว อาร์ Code ก็มีเหมือนกันค่ะ สำหรับให้ลูกค้าสแกนตรวจสอบอนุญาตของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สามจะเป็นหน้ากระเป๋าใบอนุญาตที่เป็นในส่วนของการต่ออายุนะคะ การต่ออายุจะอยู่ในในส่วนนี้นะคะ ก็จะแสดงประวัติการต่ออายุใบอนุญาตปัจจุบันนะคะ ว่าปัจจุบันเราต่อไปแล้วครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าท่านถ้า ถ้าท่านนายหน้าที่มีใบอนุญาตสองใบก็จะขึ้นมาทั้งสองใบนะคะ ทั้งใบอนุญาตประกันวินาศภัย แล้วก็ใบอนุญาตประกันชีวิตนะคะ อ่า เนี้ยค่ะ เป็นตัวอย่างของ หน้าแจ้งเตือนต่ออายุนะคะ ในตัวตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจริงที่มีการแจ้งเตือนมานะคะ พอถึงเวลา ใบอนุญาตใกล้จะหมดนะคะ ในแอปพลิเคชันก็จะมีแจ้งเตือนมาเป็นระยะนะคะ ก็จะบอกว่าใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่นะคะ จะหมดเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะบอกว่าสามารถต่อใบอนุญาตล่วงหน้าได้ สอง เดือนนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือน เราก็จะไม่ลืมการต่ออนุญาตนะคะ หน้าสัญลักษณ์ คิว อาร์ Code นะคะ ก็จะเป็นอยู่ด้านบนนะคะ จะมี คิว อาร์ Code เล็กๆโผล่มานะคะ เราใช้กรณีที่ลูกค้าสอบถามว่าเรามีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่นะคะ เราก็กดเข้าไปหนึ่งทีค่ะ พอกดเข้าไปก็จะมี คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมานะคะ ให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยนะคะ พอลูกค้าสแกนก็จะปรากฏข้อมูลของผู้ถือใบอนุญาตนะคะ ว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร เลขใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่นะคะ ออกวันไหน วันหมด วันหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ ก็ลูกค้าก็จะได้ตรวจสอบแล้วก็สบายใจว่าเรามีใบอนุญาตถูกต้อง ต่อไปค่ะ จะเป็นส่วนของหน้ารางวัลนะคะ นายหน้า บางท่านจะได้รับรางวัลจากคปภ.นะคะ ก็จะมีโชว์อยู่ในส่วนของหน้ารางวัลด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของหน้าประวัติใบอนุญาตค่ะ เราสามารถเช็คประวัติใบอนุญาตของเราได้ค่ะ ว่าเราเคยมีใบอนุญาต อะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเราสามารถเช็คได้เลยนะคะ หน้าข้อร้องเรียนนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูนะคะ แสดงข้อร้องเรียนของตนเอง จากฐานข้อมูลของสำนักงานคปภ.ว่าเรามีเรื่องร้องเรียนอะไรบ้างนะคะ เพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาการเสนอขายผลิตภัณฑ์ประกันภัย แล้วก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ต่อไปในส่วนของข้อมูลผู้ใช้ค่ะ ข้อมูลผู้ใช้นะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานนะคะ ผู้ถือใบอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร อีเมล ที่ใช้ในการติดต่อนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะ ก็ควรจะมีการอัปเดตให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของการแจ้งข้อเสนอแนะหรือปัญหา ผู้ใช้งานสามารถแจ้งปัญหาในการใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่อให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องติดต่อกลับ หรือแก้ปัญหาต่อไป รวมถึงสามารถแจ้งข้อเสนอแนะเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาปรับปรุงระบบของแอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ ก็อันนี้ก็คือภาพรวมของการใช้งานแอปพลิเคชันคนกลาง For sure ค่ะ